สวัสดีครับ ผมจะมาสอนวิธีการซื้อ Pro App Bundle เพื่อการศึกษาก่อนอื่นนะครับ ให้ท่านพิมพ์ซื้อ Pro App Bundle เพื่อการศึกษา จากนั้นก็คลิกเข้าไปนะครับ อ่าเมื่อคลิกเข้ามาหน้าต่างนี้ก็จะมีอยู่ ห้า แอป หลักๆที่เราใช้ก็จะเป็น Final Cut Pro Logic Pro อ่าไอตัว สาม แอปนี้นะครับ ถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องลงก็ได้นะ แล้วก็แค่คลิกนะครับ ใส่ลงไปในถุงนะครับ ถ้าท่านใดใช้บัตรเครดิตก็ลองคลิกเข้าไปเช็คดูว่าบัตรไหนร่วมรายการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บ้าง ใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตจะสะดวกที่สุด อ่าเมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ให้ท่านเลือกจำนวน นะเลือกเป็น หนึ่งจำนวนเนาะ ก็จะอยู่ราคา ห้าพันเก้าร้อย จากนั้นเราก็เลือกการชำระเงินนะครับ ผมจะหยุดไว้ที่ หน้านี้นะครับ เพราะว่าแอปของผมซื้อมาเรียบร้อย คือมันจะไป เป็นขั้นตอนที่ซ้ำซ้อน ให้ท่านคลิก นะครับ ใส่ Apple ไอ ดี ของท่านเข้าไป รวมไปถึงลงชื่อเข้าใช้ นะครับนะลงชื่อเข้าใช้ ให้เรียบร้อย ทีนี้มันก็จะมีขั้นตอนการชำระเงิน ขั้นตอนการใส่ชื่อที่อยู่ การจัดส่งใบเสร็จ แล้วก็ใส่อีเมลอะไรต่างๆ ซึ่งถ้าท่านใช้อีเมลของ Apple เป็น Apple ไอ ดี อยู่แล้วก็สะดวกสบายนะครับ ก็จะส่ง แอป Bundle นี้จะส่งโค้ดเป็นรหัสเพื่อใช้เข้าไปแลกสินค้าหรือแอปต่างๆใน App Store นะครับ ในรูปแบบของอีเมล เมื่อเราซื้อแล้วนะครับ ก็จะมีอีเมลตอบรับ นะครับ ตอบรับมา ผมให้ดูนะครับ อีเมลแรกนะครับ จะเป็นคำตอบรับการสั่งซื้อ อ่าอีเมลที่สองกับอีเมลที่สามเนี่ยจะส่งจะส่งมาให้เราหลังจากที่เรากดซื้อไปแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง วันทำการนะครับ ฉบับแรกจะเป็น ฉบับที่มีรหัสผ่าน รหัสผ่านนี้เอาไว้ทำอะไร มาดูฉบับที่สองครับ เมื่อเราเลื่อนลงมาข้างล่าง เราจะเห็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์นี้นะครับสำคัญมากๆก็คือไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์นี้เป็นรหัสผ่านอยู่ด้านใน ซึ่งจะประกอบไปด้วย ห้า โปรแกรมที่ห้าแอปที่เราซื้อเมื่อสักครู่นี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไป มันจะมีรหัสผ่านที่ใช้ในการเปิดไฟล์อยู่ ให้เราเข้าไปในอีเมลนะครับ อีเมลแรก ใช้รหัสผ่านรหัสตรงนี้นะครับ ไปกรอกนะ หรือจะ Copy ไปก็ได้นะครับ แล้วไปวางใน ตัวไฟล์นะครับ ไฟล์นี้ จากนั้นท่านก็สามารถกด Enter เข้าไปดูรหัสผ่านใน ตัวแอป Bundle ได้นะครับ ผมให้ดูหนึ่งโปรแกรมแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ จะมีอยู่ ห้า โปรแกรมมาให้ห้าแอปมาให้เนาะ นี่นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ ตัวอย่าง Final Cut Pro นะครับ สมมุติเราจะโหลดตัว Final Cut Pro นะครับ ให้เราดูโค้ดทางด้านล่างนะครับ ซึ่งมันจะมีให้ทั้ง ห้า โปรแกรม ผมให้ยกตัวอย่างให้เห็นแค่ หนึ่ง โปรแกรมนะครับ ให้ท่านเข้าไปที่ App Store ครับ จากนั้นให้ท่านเลือกตรง User อันนี้ผมโหลดมาแล้วเห็นไหมครับ ก่อนเข้าไปดาวน์โหลดให้ท่านกดคำว่าแลกใช้บัตรของขวัญ กดเข้าไปครับ ให้ท่านใส่รหัสผ่าน Apple Store นะครับ ถ้าระบบ
ปก
ต้องการนะครับ
星星来，个星星，个星星。
ตัวที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ให้ท่านปริ้นเก็บไว้หรือเก็บอีเมลนี้ไว้ดีๆนะครับ ในกรณีที่เราลงซ้ำหรือระบบต้องการโค้ดนี้อีกครั้งนะครับ เราจะได้เอามาใช้ได้นะเพื่อป้องกันการสูญหายนะครับเข้ามาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จะมีการใช้แลกรหัส ให้เราใช้โค้ดตรงนี้แหละครับ ใต้ตัวแอปนำมากรอกเป็นการพิมพ์ เช่น ให้เรากดคำว่าแลกใช้ครับนะพอกดคำว่าแลกแลกใช้เสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งนะเหมือนเราไปโหลดหน้านี้เหมือนกันทำงานเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ผมจะมาลองเปิดใช้งานดูนะครับ Final Cut Pro ครับอ่าเราก็ ผมให้ท่านดูให้ท่านดูโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ เห็นไหมครับ ก็ใช้งานได้ตามปกติ เห็นไหมครับ ก็เป็น Final Cut Pro ตัวเต็มนะครับหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จตั้งค่าระบบเนี่ย จะมีการเตือนให้อัปเดตนะครับ อันนี้ผมอัปเดตเรียบร้อยละ จะมีการให้อัปเดตตัวแอปอะไรต่างๆ ซึ่งเมื่อเราโหลดเสร็จแล้วครับ มันก็จะมีการอัปเดต ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะ ก็หวังว่าทุกท่านคงได้นำไปใช้นะครับนะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อย สาม สอง หนึ่ง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมวิดีโอ หวังว่าทุกท่านคงนำไปใช้ประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะสำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ